สวัสดีครับ วันนี้เป้พามาดูตัวกระบะนะครับที่น่าใช้นะครับ เป็นกระบะที่ขายดีตลอดกาลเลยนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ จับต้องได้งบประมาณไม่ถึง สี่แสน และได้ปีใหม่ด้วย บางคันวิ่งน้อยบางคันวิ่งเยอะบางคันวิ่งกลางๆนะครับ และบอกเลยว่าเอาไปใช้งานบรรทุกก็ได้นะครับ หรือนะครับขนข้าวขนของไปทำหากินได้ตอบโจทย์นะครับผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน นะ มาดูกันว่ารุ่นอะไรไปบอกเลยว่านี่แหละครับ ตัวกระบะตัวนี้เลยครับ เป็นตัวรถที่นิยมใช้นะครับ และบอกเลยว่าลูกหลายคนถามหาตามหากันเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแคปตัวหน้านี้สีนี้หรือสีอื่นนะครับ สีบอลสีเทาดำนะครับ ตัวเกียร์กระปุกเกียร์ออโต้นะครับ หน้านี้แบบนี้นะครับ ที่ใช้ดีนิยมใช้เพราะอะไรครับหนึ่งเลยนะครับ ผ่อนไม่แพงนะครับสองนะครับรถเนี่ยมันไม่สูงเกินไปนะครับ ความสูงรถเนี่ยมันไม่สูงนะมันเป็นตัวเตี้ยนะครับ และสามนะครับ เวลาขนของต่างๆนะครับขนขึ้นนะครับ กระบะท้ายเนี่ยมันขึ้นลงสะดวกนะครับ มันใช้งานง่ายนะครับ และเวลาและสี่คือรถมันไม่ใหญ่เกินไปนะครับ ขับคล่องตัวซอกแซกง่ายนะครับ มันทำให้การขี่มันคล่องตัวนะครับ ยิ่งใช้ในเมืองก็ดีครับ หรือต่างจังหวัดก็ตอบโจทย์นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นกระบะที่นะครับถามหากันเยอะแล้วผ่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพพ่อค้าแม่ค้าออกได้นะครับ ขายของตลาดนัด มีล็อกชงล็อกเช่า เปิดข้าวแกงนะครับ หรือทำไร่ทำสวนก็ออกได้นะครับ มีนา มีสวน สิบกว่าไร่ก็ออกได้แล้วนะครับ ประมาณ สิบห้า ไร่ ยี่สิบ ไร่นะครับ คุณก็ออกได้แล้วนะครับ สิบห้า ไร่อะเอาเอาแบบ สิบห้า ไร่เลยนะครับ สิบห้า ไร่คุณก็ออกได้แล้วนะครับ มีดาวสักนิดหนึ่งหมื่น สองหมื่น สามหมื่นแค่นี้นะครับ คุณก็ซื้อกระบะคันนี้ได้แล้วนะครับ หรือจะปลูกอย่างอื่นก็ได้นะครับ หรือทำธุรกิจอย่างอื่นก็ได้เหมือนกันนะครับ หรือพนักงานบริษัทก็ได้ครับ คันนี้ผ่อนประมาณ เจ็ดพัน นะครับ ประมาณ เจ็ดพัน เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ ขึ้นอยู่กับเครดิตและอาชีพลูกค้าด้วยนะครับ คันนี้ได้สีขาวนะครับ เครื่อง สองจุดสี่ ดีเซลนะ เป็นกระบะดีเซลนะครับ น่าใช้นะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับหนึ่งเลย อีกอย่างหนึ่งคือประหยัดน้ำมันข้อดีของเขานะครับ ประหยัดครับ ออปชั่นให้มาครบเครื่องนะครับ ช่วงล่างพร้อมบรรทุกนะครับ สภาพรถสวยตอบโจทย์นะครับ ได้สีขาวสภาพเดิมมา เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ คันนี้เป็นปี ยี่สิบเอ็ด นะครับ ด้านหน้ากระจังหน้าจะเป็นสีเรียกว่าโครเมียมตัดด้วยสีดำ piano black นะครับ ไฟหน้า multi-reflector สวยงามสภาพเดิมนะครับ สภาพเดิมนะครับ โป่งล้อต่างๆ ได้สีเดิมสวยเงางามนะครับ แล้วก็ตัวแม็กตัวยางนะครับ แม็กแท้ยางใหม่ขอบ สิบหก นะครับ ใหม่ๆเลยนะครับ ยางได้ปี ยี่สิบสี่ ยางดันลอปครับ นี่เห็นไหมครับ ยางปี ยี่สิบสี่ เลยนะครับ แม็กสวยกริปนะครับ ยางใหม่ๆนะครับ ซุ้มล็อกของล้อสภาพเดิมงามมากครับ รถสวยจริงนะครับ ใครหาใช้งานอยู่นะครับไฟนงไฟหน้าเนี่ย มีไฟเลี้ยวตัวให้พร้อมนะครับ สีขาวสภาพเดิมแบบนี้นะครับ คือถ้าหารถใช้งานนะครับ ตอบโจทย์นะคันนี้บอกเลยว่าสวยนะครับ สภาพคุ้มๆนะครับ สภาพคุ้มๆเลยนะครับ ล้อหน้าเป็นดิสเบรกระบบเบรกเป็น เอ บี เอส ครับ มีระบบเรียกว่า เบรกอย่างมั่นใจนะครับคันนี้ และดูนะครับสีสันผิวพรรณเป้บอกเลยว่าให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับกระจกมองข้างครับเป็นแบบพับมือนะครับไฟเลี้ยวตัวมีพร้อมนะครับกระจกหน้าของเดิมนะครับนี่ของเดิมโตโยต้านะครับภาษีพรบต่อให้แล้วฟรีหนึ่งปีนะครับหูจับสีดำด้านนะครับเปิดดูด้านในนะครับสภาพสวยสภาพเดิมนะครับเบาะเป็นตัวเบาะที่นะครับ เบาะผ้าเนาะดูแลง่ายๆนะครับส่วนตัวจอนะครับทัชสกรีนได้นะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Bluetooth มีครบนะครับแอร์ปรับได้สี่ระดับนะครับส่วนเกียร์ก็เป็นเกียร์กระปุกครับขับง่ายขี่ง่ายนะครับหก speed เลยนะครับโครงสร้างได้สภาพเดิมๆนะครับนี่เม็ดอาร์คสปอต ชัดๆคมๆแบบนี้นะครับ สวยครบเครื่องนะครับโครงสร้างเดิมนะครับคือรถเป้ทุกคันนะครับเป้ตรวจให้พร้อมนะครับตรวจสภาพรถให้พร้อมทุกคันเลยนะครับเปิดแคปดูครับมีเบาะด้านหลังนั่งให้ครบนะครับส่วนเสาบีนะครับเอาไว้ดูว่าหัวนงน็อตต่างๆเนี่ยเดิมไหมมีชนมีเปลี่ยนหรือเปล่านะครับหัวน็อตเดิม นะครับซีลก็เดิมนะครับเห็นไหมขอบยางนะครับนี่กันซึมต่างๆมีครบหมดนะกระจกใช้งานได้ปกตินะครับ กระจกก็เดิมนะ เดิมศูนย์เลยนะครับซื้อใช้ยังไงก็คุ้มนะครับลำโพงสี่ดอกที่วางโครงวางของครบนะครับเบาะนะครับยกดูได้นะดูเบาะได้เลยครับตัวถังทั้งในก็เดิมนะครับนี่สภาพเดิมเลยนะครับตัวถังบอดี้เดิมหมดเลยนะครับรถเนี่ยรับประกันให้เลยว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับรับประกันนะครับแล้วก็ระบุในสัญญาด้วยนะครับคือเราไม่ได้พูดปากเปล่านะครับเรามีนะครับในเรื่องของ ลายลักษณ์อักษรนะครับเป็นสัญญาให้เลยนะครับส่วนแคปตรงนี้ครับให้ดูอีกจุดหนึ่งนะครับ เม็ดอาร์คชัดๆรอยคมๆนี่ครับของเดิมโรงงานนะครับกระดองไม่เปลี่ยนรถไม่ชนนะครับสภาพนี้บอกเลยว่าซื้อได้ราคานะครับ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับถือว่าคุ้มถือว่าสวยนะครับกันชนท้ายใส่มาให้ครบแล้วเรียบร้อยนะครับไฟเลี้ยวซ้ายขวาก็เดิมไม่แตกไม่ร้าวนะครับหูจับได้เป็นสีดำด้าน ส่วนแม็กไลเนอร์นะครับเป็นของ Aeroclass นะครับเป็นของ Aeroclass นะครับถือว่าสวยคุ้มเลยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับตะเข็บท้ายซ้ายขวาเดิมๆนะครับนี่รอยต่อทุกอย่างเดิมหมดเลยนะครับนี่เดิม นะครับ สภาพเดิมสภาพสวยนะครับตะเข็บเดิมๆนะครับรอยพับต่างๆเนี่ยเอาไว้ดูว่ารถมีชนหรือเปล่านะครับเนี่ยเดิม นะครับ สภาพสวยคุ้มครับส่วนช่วงล่างครับ ในเรื่องของช่วงล่างครับท่อเดิมลูกหมากเดิมโช้คเดิมแหนบเดิมนะครับ สภาพสวยใหม่นะครับใช้อะไรก็เดิมแน่นอนนะครับบรรทุกได้หนึ่งกว่าหนึ่งตันกว่านะครับหนึ่งตันกว่านะครับสีสันผิวพรรณนะครับได้สภาพเดิมนะล้อหลังเป็นน้ำเบรกล้อหน้าเป็นดิสเบรกและดูเฟรมรถนะครับนี่เห็นไหมครับเฟรมเดิมครับ เฟรมเดิมนะครับสียังใหม่กริบเลยนะครับเนี่ยสีเดิมนะครับทะเบียนเก้าไอ้เลขเฟรมสามเก้าแปดสามสี่นะครับจำไว้นะเดี๋ยวพาไปดูที่แผ่นเพจเครื่องนะครับ แล้วก็ดูเล่มด้วย รถเป้มีเล่มทุกคันนะครับมีเล่มทุกคันอยู่แล้วนะครับ ลึบ อ่ะเปิดดูนะครับเสาบีนะครับฝั่งคนขับนะหัวน็อตต่างๆได้เดิมคมๆนะครับเดิม เดิมนะครับตรงนี้ก็เดิมนะครับประแจแม่แรงอยู่ครบนะครับอ่ะ เดิมครับ โครงสร้างดูไหมไม่ต้องดูครับอันนี้เดิมอยู่แล้วนะครับ เดิมๆนะ กระจกนะครับเป็นเป็นปรับไฟฟ้าสีทางนะนี่ตรงนี้ครับ แต่ถ้าพับคือพับมือนะครับระบบล็อกนะครับใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ มาเดี๋ยวดูนะครับเลขไมล์ก็ประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พัน โลนะครับไมล์เดิมไมล์แท้แน่นอนครับรถเต้คัดมาให้แล้วนะครับ สตาร์ทก็ต้องเหยียบคลัตช์ก่อนนะกี่กระปุกนะครับเหยียบคลัตช์สตาร์ทนี้ นะครับสตาร์ทได้เลยนะครับนี่สภาพสวยกริบนะครับ รถสวยงามนะครับสวยงามครับนาฬิกาดิจิตอลมีให้ครบนะครับ แล้วก็ ในเรื่องของพวกแอร์นะปรับได้ทั้งสี่ระดับเลยนะครับ คราวนี้ไปพาไปดูห้องเครื่องกันนะเปิดแอร์หน่อยร้อนอ่ะ โอเคนะครับ ที่ปัดน้ำฝนใช้ได้ปกตินะครับไฟนงไฟหน้านี่ครับเปิด test ดูเลยเห็นไหม นะครับไฟต่ำไฟสูงใช้ได้หมดนะครับไม่ต้องห่วงนะครับอยู่ต่างจังหวัดฝากเซ็นได้วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านนะครับหรืออยู่ที่กรุงเทพก็วิ่งมาหาเป้ได้เลยนะครับ อยู่ตรงไหนไม่สะดวกอย่าวิ่งไปหานะครับ ออกง่ายนะครับออกง่ายใช้ง่ายนะรถสภาพสวยนะครับคันนี้ยังว่างอยู่นะครับมาดูห้องเครื่องกันนะครับเป็นยังไง ฝากระโปรงเดิมเครื่องเดิมนะครับสะอาดสะอ้านนะเครื่องเดิมๆเลยนะครับเครื่องนี้บอกเลยวิ่งได้เป็นล้านกิโลนะครับ ผมบอกเลยว่าคุ้มๆนะแบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนให้ใหม่นะครับโครงสร้างสภาพเดิมแบบนี้ครับนี่เดิม เดิมเดิมเดิมนะครับ เครื่องไม่แกะไม่ขายท่อคงท่อแคสอยู่ครบนะครับแล้วก็ตัวหัวน้องน็อตเดิมนะครับนี่เครื่องเดิมๆนะครับ เครื่องนี้ผมบอกเลยว่าเป็นเครื่องที่โคตรทนนะครับ เครื่อง สองจุดสี่ ดีเซลนะครับ โครงสร้างเดิมนะครับสภาพกริบๆเลยเปี้ยๆเลยนะครับดูสีสีและเกลือโรงงานอยู่ครบเลยอ่ะเนี่ยใหม่มากนะครับใหม่เลยนะครับ สภาพสวยสภาพเดิมไฟนงไฟหน้าของเดิมแท้นะครับ ไฟหน้าของเดิมแท้คันนงคันหน้าเดิมนะครับ อาร์ แอล ตาปงตาปั๊มอยู่ครบนะครับ ลูกค้าสนใจนะครับติดต่อได้เลยที่เบอร์นะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดครับอย่าลืมทักมาโทรมาหาเป้นะครับโทรมาปรึกษาก่อนนะครับว่าออกได้ไม่ได้นะครับไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเป้ดูให้นะครับคุยง่ายจบง่ายนะครับก็บอกเลยว่ารู้ลึกรู้จริงเรื่องรถและก็เรื่องไฟแนนซ์นะครับเก่งอยู่แล้วนะครับเพราะผมก็ต้องมีเรียกว่าพื้นฐานความรู้ไว้ให้ลูกค้าเนาะสวยตอบโจทย์แน่นอนครับคันนี้สภาพเดิมๆคุ้มนะครับติดต่อได้เลยนะครับ ไอ ดี ไลน์ก็เบอร์นี้ได้เลยนะครับ หรือจะเป็น ไอ ดี ไลน์ แอดก็ พี เอ อี underscore D I M O N D นะครับสภาพสวยคุ้มๆแบบนี้เป้ไม่อยากให้พลาดนะครับให้ดูนะครับรอบๆนะสวยไหมครับ แคปน่าใช้นะครับบรรทุกดีใช้งานสะดวกสบายนะครับรถสวยจริงสภาพกริบเลยนะครับรับประกันเลยว่ารถตรงปกแน่นอนนะครับของเป้เนี่ย รับประกันนะครับซ่อมศูนย์ให้ฟรีหนึ่งปีนะครับมีปัญหาอะไรเข้าศูนย์ได้เลยนะครับก่อนหมดโปรรีบโทรมาทักมานะครับเบอร์ด้านล่างขวามือนี้วันนี้ขอตัวนะครับลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามไว้นะครับเบอร์ขวามือของเป้นะครับโทรมาได้เลยนะครับอุดหนุนน้องเป้ด้วยนะก็เป้เป็นช่างอยู่แล้วนะครับเป้วิศวะนะครับผมสวัสดีครับ